สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้นะครับจ้องชาวไร่เรามากันที่โรงงาน PSI นะครับเพื่อที่จะมาดูว่าวิธีการในการที่จะติดตั้งแผง หรือว่าเทคนิคในการติดตั้งระบบโซล่าเซลล์ต่างๆ เป็นยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูงานจริงกันเลยครับ ก็คือ PSI เนี่ยนะครับเขาก็จะมีการจัดงานเป็น PSI Solar Camp นะครับ คือในงานเนี่ยก็จะมี เวลาอบรมทั้งหมด 2 วัน โดยวันแรกนะครับจะเป็นเรื่องของการทฤษฎีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับการสอนการระบบต่างๆนะครับ ว่าเราจะคำนวณยังไง เวลาเราจะติดตั้งนะครับ หรือว่าวิธีการติดตั้งกับระบบอินเวอร์เตอร์อันนั้นจะเป็นงานในร่มนะครับส่วนวันนี้นะจะเป็นวันที่2นะครับ ซึ่งจะเป็นวันที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยจะพาเราไปดูงานจริงบนหลังคาเลยนะครับ ว่า วิธีการติดตั้งที่ถูกต้องเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูครับ ก็จุดแรกที่เข้ามาดูนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เป็นโรงงานสำหรับฉีดพลาสติกนะครับ ชิ้นส่วนพลาสติกต่างๆก็คือแท่นสถานีปฏิบัติงานนะ ส่วนข้างหลังตรงนี้นะครับ ที่อาจารย์กำลังอธิบายอยู่เนี่ย ตรงนี้จะเป็นเรื่องของการทำ generator ต่างๆนะครับเกี่ยวกับไฟส่งไฟแบบอะไร แล้วก็จะมีจุดที่เป็นโซลาร์เซลล์จุดแรกนะครับ นี่อยู่ตรงนั้น ซึ่งตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีไดอะแกรมเขียนอยู่นะ ก็เป็นแผงขนาด 540 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 9 string นะครับ 1 string ก็คือ 15 แผงนะ ก็คือเป็นระบบขนาดใหญ่เลย ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปดูของจริงข้างบนด้วยนะครับไอ้เรื่องของแผนผังไดอะแกรมเนี่ยนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นไหมสำหรับช่างนะครับ จริงๆแล้วต้องบอกว่าจำเป็นนะครับ เพราะว่าเวลาคุณไปติดตั้งงานให้กับลูกค้าแล้วเนี่ย การมีไดอะแกรมเขียนไว้เนี่ย ลูกค้าจะเข้าใจได้นะว่าระบบไล่สายอะไรกันมาเป็นอย่างไรนะครับ การอธิบายให้ลูกค้าฟังก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นรวมถึงการซ่อมบำรุงนะครับ เกิดวันหนึ่งวันหน้าเราไม่อยู่แล้วเป็นไปได้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะระบบมันเป็นระบบที่อยู่ได้เป็น10 ปี ช่างที่จะมาต่องานจากเราเนี่ยอย่างน้อยเขาก็ยังไล่สายได้ถูกด้วยครับไอ้ generator เนี่ยนะครับต่อให้ว่าเรามีโซล่าเซลล์แล้วก็แล้วแต่นะแต่ว่าเนื่องจากระบบงานโรงงานเนี่ยมันเป็นงานที่เรา จะมีอะไรมาหยุดผลิตไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น generator ก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่สำหรับระบบโรงงานครับ ส่วนอันนี้นะครับเป็นสถานีที่2นะครับที่เราจะมาดูกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ทาง PSI เนี่ยเขาจะทำการทดสอบอุปกรณ์ของเขานะครับว่าอย่างเช่นว่าอย่างตัวเนี่ยเข้ามาใหม่ๆ ตอนที่ก่อนจะขายเนี่ยเขาก็ต้องมาติดตั้งดูก่อนเพื่อดูว่า เครื่องมันจะมีปัญหาอะไรในภายหลังไหมนะส่วน 3 ตัวตรงกลางนี่นะครับก็จะเป็นการทดสอบเกี่ยวกับความสูงของ L feed นะครับว่าที่ความสูงที่เตี้ยระดับกลางระดับสูงเนี่ย ติดตั้งกันไปแล้วอุณหภูมิใต้แผงมีความแตกต่างกันไหมซึ่งความแตกต่างระหว่างตัวเตี้ยกับตัวสูงเนี่ยอุณหภูมิใต้แผงห่างกันเกินกว่า 10 องศาเลยทีเดียวนะครับซึ่งอุณหภูมิที่สูงๆเนี่ยก็จะมีผลต่อการผลิตไฟนะครับคุณผู้ชมยิ่งอุณหภูมิสูงมากไม่ใช่ว่าไฟดีนะครับความสามารถในการผลิตไฟจะต่ำลงนะแล้วก็สุดท้ายนะตรง9ตัวนี้นะครับก็เป็นการทดสอบอินเวอร์เตอร์แบบว่าเอามาขนานกันนะครับว่า เมื่อขนานไฟไปแล้วใช้ไปในระยะยาวเป็นอย่างไรตรงนี้ก็จะเป็นการทดสอบแบบระยะยาวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปติดต่อดูกันที่สถานีต่อไปครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นโกดังในการเก็บสต็อกสินค้านะครับคุณผู้ชมก็จะเห็นว่ามีแผงโซล่าเซลล์มหาศาลเลยนะครับแล้วไม่ใช่มีโรงเดียวนะครับฝั่งนู้นก็ยังมีอีกโรงหนึ่งด้วยนะครับปริมาณขนาดนี้นะครับเพียงพอต่อความต้องการของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เก็บอินเวอร์เตอร์นะครับอย่างตรงนี้ก็เป็นรุ่น P50 นะครับเป็นระบบ5กิโลวัตต์นะครับแล้วก็ด้านในนู้นนะนี่เป็นตัวใหญ่ๆตรงนั้นเป็นพวก50 กิโลวัตต์ก็เรียกว่าสต็อกแน่นๆครับเหลือๆนะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะครับที่จะใช้งานเกี่ยวกับเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับคุณผู้ชมสามารถติดต่อจ้องชาวไร่ได้ในช่องทางตรงนี้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นส่วนของลายผลิตนะครับคุณผู้ชมก็จะเกี่ยวกับในเรื่องของการประกอบตู้ PC นะครับ อันนี้ก็คือเพื่อความสะดวกของพี่ๆช่างหรือว่าใครที่ต้องการเอาไปติดตั้งเองนะครับคือเขาประกอบไว้แบบ ก็เรียกว่าสำเร็จรูปแล้วอ่ะก็พร้อมเอาไปใช้ได้เลยนะนี่ลายผลิตก็จะตามนี้เลย ตรงที่เห็นเนี่ยก็คือวิธีการทดสอบ การรับน้ำหนักของ L-Feed นะครับว่ากับน้ำหนัก 500 กว่ากิโลนะครับที่วางลงไปบนตัวมันเนี่ย มันสามารถรับน้ำหนักได้ไหมนะเพราะว่าตัวแผงเนี่ยมันหนักอย่างมากก็30 กว่ากิโลนะแต่เนี่ยเราทดสอบด้วยความหนัก 500 กว่ากิโลเลยทั้งแรง กดนะครับและก็แรงดึงทั้ง2จุดนะครับก็สาเหตุที่ทำไมเราจะต้องทดสอบ2อย่างนะครับทั้งแรงกดและแรงดึงนะครับแรงกดก็คือการรับน้ำหนักตัวของแผงนะครับส่วนแรงดึงที่ทำไมต้องมีนะครับก็แน่นอนนะอยู่ข้างบนมีลมมีฝนนะครับเวลาเกิดมีลมพัดมาเนี่ย มันก็เกิดเป็นแรงดึงขึ้นมาได้นะครับถ้าเกิดว่ามันรับแรงดึงไม่ได้มันก็จะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งครับอันนี้ก็เลยต้องทดสอบแรงดึงด้วยครับซึ่งก็ปรากฏว่ามันรับน้ำหนักได้ดีมากเลยนะครับไม่มีความเสียหายอะไรเลย ก็เรียกว่ามาตรฐานความปลอดภัยเนี่ยในการที่จะยึดจับหลังคากับของเราเนี่ยก็ขั้นสูงเลยทีเดียวครับ ก็ L-Feed ที่เราทดสอบการกดการดึงเมื่อกี้นะครับมันก็จะผลิตตรงนี้แหละอันนี้ผมให้ดูชิ้นงานก่อน นี่อันนี้มันก็จะเป็นแผงอย่างนี้นะเป็นแผงปั๊มมาเป็นแบบนี้นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวมันจะไปเข้าเครื่องตัดนะเขาก็จะตัดเป็นชิ้นๆออกมาอีกทีหนึ่งอันนี้ก็เป็น L-Feed แบบยาวเลยนะครับนี่ จุดต่อมานะตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เราจะ ทำการปั๊มเรื่องของตะแกรงที่เราทำ walkway นะครับข้างบนอันนี้ walkway เนี่ยถ้าให้ดีผมก็แนะนำว่าคุณผู้ชมถ้าติดได้ก็ติดเถอะเพราะว่า มันมีส่วนช่วยอย่างมากนะครับในเรื่องการบำรุงรักษานะเวลาช่างจะขึ้นไปแล้วก็เขาจะทำความสะอาดหรือจะอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันจะช่วยได้มากเลยทีเดียวนะก็แนะนำว่าควรติดตั้งด้วย ตัวตรงนี้นะครับก็เป็นแท่นปั๊มพวก mid clamp นะครับมันเวลามันปั๊มออกมามันก็จะมาเป็นรางอย่างเงี้ยเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเวลาใช้งานจริงเดี๋ยวเขาก็ไปตัดอีกทีนึงตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปใช้ในเรื่องของการยึดรางด้านบนหลังคาแหละครับ แล้วก็จุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่เขาจะทำเรื่องของ end clamp นะครับไว้ตัวสุดท้ายนะก็มันจะมาเป็นตอนปั๊มก็จะมาเป็นรางยาวๆอย่างนี้แหละเนี่ยเขาจะเจาะรูจะ mark จุดอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะผ่านการตัดเหลือเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิธีการติดตั้งจริงแล้วนะครับก็วิธีการขึ้นก็ต้องปลอดภัยนิดนึงให้เกียรติชุดเราด้วยนะชุด safety แล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ นี่นะก็ขึ้นมาแล้วนะครับ
ตรงนี้เดินยาก
ก็ต้องระวังกันหน่อยหนึ่งนะ
เดินยากไปตรงนี้
ไปเดี๋ยวไปดูตรงจุดติดตั้งจริงตรงนู้นเลยดีกว่าไป
อ่ะ
ไม่มันโดนดันมาไหม ผมว่าเสียวแทนเลย ระวังนะครับ อ๋อโดนดันโอ้ยพี่ต้อยต้องระวังแผ่นใสนี่นะ สปริงนี้จะยากนิดนึงนะครับ มันจะชิดกัน โอเค เอาละครับ
โอเคครับ
โอเค ให้แน่นนะครับให้แน่นนะ เพราะว่านี้คือใช้งานจริงนะครับ
โอเค โอเคก็ออก
ครับ
โอเค
ต่อ C4 แล้วนะครับ เมื่อกี้นะครับเราก็ได้ไปทำการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์ไปแล้วนะครับก็เป็นการทำงานจริงนะครับในการติดตั้งพวกสาย MC4 นะครับแล้วก็ติดตั้งตัว Mid Clamp เพื่อยึดแผงนะครับต่อมาครับตรงนี้เป็นสถานีเกี่ยวกับการหล่อกราวนะครับโดยอุปกรณ์นะครับคุณผู้ชมก็จะมีตรงเป็น แท่ง เป็นฐานตรงนี้นะครับแล้วก็มีเป็นอันนี้ก็คือสายกราวเนาะ นะครับมีแท่งทองแดงนี่นะครับแล้วก็ อันนี้เป็นชุด เชื่อมนะครับแบบว่าไม่ใช้ไฟนะครับก็เป็นแบบการเชื่อมแบบเทอร์ไมต์ครับ
สมมติว่า นี่เองไม่นะ
เราไม่รู้ว่าแข็งสุดไหม
นี่นะครับ
โอเค แล้วก็แผ่นดิส
อันนี้นี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ความหรือหงายก็ได้ใช่ไหม หงายครับหมายถึงว่าให้มันเป็นแอ่งอย่างนั้นนะครับ แอ่งโอเค ลองจุดแล้วอ่ะขาดไป3 เส้น
อันนี้คือดิส
ขาด อันนี้คือทองแดงผงทองแดงครับผมใช่ครับ
อ๋อ
ทองแดงน่าจะผสมกับพวกนี้
นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
สีดำที่ใส่ ไม่เคยใช้ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
เอาโรยปากด้วย
อะไรอ่ะ
ไม่เรา รอบๆอ่ะ
โรยปากเดี๋ยวก็เทใส่ปาก
ใส่ปากอีกนะ
จะเอาฮากันอีก
เ
อย่าลืมเท
นิดเดียว
โอเค
จุดหอยเลยพี่
อันนี้นะครับก็คือที่เราหลอมไว้นะ พอเราหลอมเสร็จแล้วมันก็จะติดกันอย่างนี้เลย เป็นแท่งเดียวกันเลยนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลย ไม่มีหลุดนะครับอย่างเงี้ย คือได้มาตรฐานมาก เวลาทำกาวก็ต้องทำอย่างนี้แหละ แล้วก็เรื่อง ground เนี่ยนะครับเวลาเราทำเสร็จแล้วนะเราก็ต้องมาทำการวัดมันด้วยนะว่า มันจะได้ค่าที่ถูกต้องไหมนะอย่างตรงนี้ก็เป็นจุด test นะครับ เดี๋ยวเราเวลาเราจะใช้นะครับเราก็บิดมานะครับที่ 20 โอห์มตรงนี้ นะสายแล้วก็ต่อไปเรียบร้อยแล้วนะสายตรงนี้ก็ไปที่ ground เรานะครับส่วนไอ้สองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ไป ปักอีก2จุดนะครับเป็นตัวเทียบค่าเวลา test ก็กดตรงนี้ กด 0.4 เอง นะครับนิดเดียวเองนะครับ1ยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำไปนะก็คือนี่แสดงว่าการต่อ ground แบบได้มาตรฐานนะครับ ground ที่ดีนะครับคุณผู้ชมก็ต้องฝังลึกหน่อยนะครับก็คือเอาว่าเมตร80ขึ้นไปแล้วกันนะเมตร80 2 เมตร40อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าไฟที่มาจากโซล่านี่มีไฟที่โวลต์สูงนะครับถ้าเราทำ ground ไม่ดีเนี่ยความเสี่ยงมันก็จะมากด้วยแล้วก็ในจุด ground เนี่ยก็คืออย่าให้มันไปอยู่ใกล้กับ ground อื่นอย่างเช่นว่า ground ที่ของเราที่ฝังการของการไฟฟ้า กาวไฟบ้านอะไรเนี่ยก็อยากให้มันใกล้กันนะครับก็ให้มันอยู่ห่างกันหน่อยแล้วกัน งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยนะครับว่าแรงไฟที่ออกมามันจะเป็นยังไงนะครับ
ร้อนด้วย
อันนี้
ถือห่างนิดนึงนะครับ
เวลา
ประมาณนั้นโอเค
จับก็ต้องห่างๆหน่อยอย่างนี้นะโอเคพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับเสียบได้เลย1 2 3เริ่มครับ
นี่นะครับ
แตกกันก่อน
นี่มันห่างๆกันมันยังถึงเลยนะครับเนี่ยดูนี่มันสายมันไม่ได้ติดกันนะเนี่ย ดูดิ สำหรับวันนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับ ก็ทางจ้องชาวไร่เราก็ต้องขอขอบคุณทาง PSI ด้วยนะครับ ที่วันนี้นะโอ้โหอุตส่าห์สอนเราทุกอย่างเลยนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย จนกระทั่งมาดูงานจริง ๆ นะครับ วิธีการติดตั้งจริงบน หลังคาแบบนี้นะ ซึ่งสำหรับมือใหม่แล้ว มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ที่เราจะไปหาที่ทดลองอย่างนี้ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมนะครับ ที่มีความสนใจในเรื่องของโซล่าเซลล์นะ ยังไงถ้าเกิดว่ามีความสนใจเรื่องโซล่าเซลล์นะครับคุณผู้ชมก็ติดต่อกับทางบริษัท PSI ได้นะครับเขาก็มี การจัดอบรม solar camp อะไรอยู่เรื่อยๆนะ ติดตามความเคลื่อนไหวได้ทางเพจของ PSI เลยแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็พบกับเนื้อหาสาระใหม่ๆได้ในสัปดาห์ต่อไปนะครับ วันนี้ผมไปแล้วครับสวัสดีครับ